กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์จาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษ พรรคเพื่อไทย ครับวันนี้สภาเราได้มีโอกาสพิจารณา ร่างพรบอ้อยและน้ำตาลซึ่งเสนอทั้งหมดเนี่ยแปดฉบับ ในส่วนของภาคประชาชนคุณปรเมศ โพธากุลและ องค์กรชาวไร่อ้อยสี่องค์กรรวมกับประชาชนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบเก้า คน และของท่านรัฐบาลและของสสอีกรวมแล้วแปดฉบับ ฉบับเดิมนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั้นก็เป็นเวลานะครับยาวนานมากนะครับสามสิบหกปี ขณะนั้นขณะนี้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปมาก ซึ่งแทบไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเห็นด้วยอย่างยิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงและเสนอแก้ไขกฎหมายทั้งหมด ซึ่งในรายละเอียดก็ต้องเรียนว่าแต่เดิมนั้น เมื่อสัก สิบปีที่แล้ว ราคาอ้อยเนี่ยจะตกปีจะตกไปนะครับ สองครั้ง นะครับก็คือหมายความว่าห้าปีเนี่ยตกครั้งหนึ่ง นะครับผมยกตัวอย่างปีสี่แปดปีสี่เก้า ก็ราคาตกครั้งหนึ่ง ถัดมาห้าสอง ห้าสามก็อีกครั้งหนึ่ง ห้าเจ็ดครั้งหนึ่งแต่พอมาหกหนึ่ง หกสอง หกสาม ราคาอ้อยนั้นตกทะลุทลาดพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันทั่วสารทิศ ด้วยหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นต้องเรียนเลยครับว่าปัญหาแรกเลยก็คือเรื่องของที่เราถูกบราซิลฟ้องในปี นะครับบันเดือน ห้าเก้านะครับแล้วก็มีการแก้ไขให้เรื่องยกเลิกในการว่ารัฐบาลเราแทรกแซงนะครับในการช่วยเหลือทั้ง เกษตรกรทั้งโรงงานทำให้ถูกยกเลิกโกต้ากอ ท่านประธานครับถ้าโกต้ากอเนี่ยดียังไง ก็ดีในแง่ว่าสมมุติว่าเราผลิตได้ สิบล้านตัน โกต้ากอก็คือโกต้าที่ขายในประเทศส่วนหนึ่งเนี่ย กำหนดว่า สองจุดห้า ล้านตัน และอีก เจ็ดจุดห้า เราต้องส่งออก เมื่อกำหนดแบบนี้ โรงงานก็ สามารถคำนวณปันส่วนกันด้วยสัญญาว่าใครจะส่งออกใครจะขายเท่าไหร่ทำให้ราคาอยู่ในเสถียรภาพและราคานี้ก็จะสามารถถัวเฉลี่ยกับราคาส่งออกทำให้โรงงานอยู่ได้ เมื่อโรงงานอยู่ได้ ประชาชนอยู่ได้ ก็ทำให้ราคา ที่เหมาะสมทำให้เกษตรกรเราอยู่ได้แต่เมื่อโควต้ากอไม่มีแล้ว นะครับสัญญาที่ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นก็มีการ ขายกันภายใน โดยเฉพาะ โรงงานก็ต้องอยากได้ก็ดั้มราคาแข่งกัน นะครับอย่างต่างประเทศเนี่ยประมาณสิบสองบาท นะครับในประเทศเนี่ยที่กำหนดไว้เมื่อก่อนเนี่ยประมาณสิบเจ็ดบาทพอราคานี้ก็ลดลงเรื่อยๆพอลดลง โรงงานก็ลำบากเกษตรกรก็มีผลมีปัญหาทำให้โรงงานในประเทศหลายสิบโรงต้องปิดเพราะว่าสายป่านนั้นสั้น นี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด ความเสียหาย และเมื่อมีเป็นอย่างนี้ปุ๊บเป็นข้อสังเกตว่า บริษัทที่จะรับซื้อน้ำตาลไปเนี่ย นะครับ ก็ รู้ว่าโรงงานแข่งกันก็เรียกมาคุยกันให้ราคาแข่งกันต่ำที่สุดแต่ราคาผลผลิตไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นต่างๆขนมหวานต่างๆก็ยังไม่ได้ลงนี่คือผลที่ประชาชนยังไม่ได้รับ ประเด็นที่สอง ที่ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ย นะครับการแก้ไข ร่าง ทั้งหมดเนี่ย สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ อ่าเป็น ถึงประชาชนจริงๆเลยเนี่ยก็คือที่เราคำนวณกันจริงๆก็คือเรื่องของว่าการแก้ไขนิยามอ้อยน้ำตาลให้รวมน้ำอ้อยผลพลอยได้รวมทั้งกากอ้อยและกากตะกอนกรอง ตรงนี้เอามาคิดเป็นส่วนคำนวณเพื่อให้ประชาชนได้มากขึ้น ผมต้องเรียนว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะกากอ้อย เมื่อก่อนนั้นแทบจะไม่มี ประโยชน์ ผมทราบดีว่าโรงงานก็มีภาระในการเก็บในการดูแลแต่เมื่อกากอ้อยนั้นเอาไปทำประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันทำเชื้อเพลิงไม่จะเป็น อุตสาหกรรมต่างๆปิโตรเคมีต่างๆก็เป็นประโยชน์ หรือแม้กระทั่งการขณะนี้เกษตรเรานิยมใช้เกษตรจุลินทรีย์ชีวภาพ เราเอาน้ำ อี เอ็ม น้ำหมักก็ผสมกับกากน้ำตาล ขณะนี้ท่านศักดาคงเพชร นะครับสสของพรรคเพื่อไทยได้ทำเรื่องของเกษตรใช้อีโซเบียมมารวมกับกากน้ำตาลจุลินทรีย์แล้วทำให้มีไนโตรเจนดึงมาในอากาศลงมาในพื้นที่ในส่วนของเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยก็ทำให้เราได้ใช้กากน้ำตาลนี้มากขึ้น ก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นในส่วนขององค์ประกอบผลพลอยได้เนี่ยเราต้องผลักดันให้มารวมกันให้ได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอำนาจรัฐมนตรีทั้งสามกระทรวงที่ดูตรงนี้ นะครับนอกจากจะให้คือ รัฐมนตรีจะต้องให้ เปลี่ยนคือสามารถออกกฎกระทรวงที่จะเป็นประโยชน์กับพวกเราได้กับเกษตรกรได้แล้วก็องค์ประกอบของคณะกรรมการก็อยากให้มีส่วนของชาวไร่มากขึ้นกว่าเดิมนี่คือสิ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์ ผมต้องเรียนว่าขณะนี้เนี่ยข้อกังวลก็คือ มี เพื่อนที่โทรมาจากต่างจังหวัดว่าขณะนี้เนี่ยแถวเพชรบูรณ์แถวต่างจังหวัดเริ่มมีเผา อ้อยกันเราก็ต้องเตรียมรับโดยเฉพาะพวกหมอพวกชาวบ้านที่เดือดร้อนก็ต้องเตรียมรับในเรื่องของ อี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะช่วยให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยเขาอยู่ได้ ถ้าอยู่ไม่ได้เราเคยมีการผลิตน้ำอ้อย ถึงปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบล้านตัน บัดนี้เหลือเจ็ดสิบล้านตันขึ้นขึ้นลงลงเพราะไปตามกระแสว่าน้ำมันน้ำตาลแพงได้ประโยชน์ก็ปลูกกันแล้วก็ลดแล้วก็ปลูกเราต้องรัฐบาลจะต้องเข้าไปดูแล เป็นพี่เลี้ยงกำจัด กำจัดไอ้บอกเรื่องของโซนนิ่งและช่วยในเรื่องของต้นทุนการผลิต ในคณะกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรมสภาผู้แทนราษฎรท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณก็ดีท่านวีรกรคำประกอบก็ดีผมก็ดีหรือแม้กระทั่งคณะ กรรมาธิการวิสามัญที่เราดูเรื่องแก้ไขผลผลิตการเกษตรที่มีผมท่านอุบลศักดิ์ช่วยกันเนี่ย ดูกันตลอดท่านหมอสรวิทย์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราทำยังไงในเรื่องของลดต้นทุนคือเครื่องจักร หลายคนนะครับไม่มีเครื่องจักรก็ต้องไปให้โรงงาน พอโรงงานมาซื้อก็ไปหักเงิน ประชาชนก็ ลำบากทั้งขึ้นทั้งล่อง นะครับรัฐบาลต้องดูแลในเรื่องของเครื่องจักรเรื่องของหญ้ากำจัดศัตรูพืชเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเราเคยเชิญจากมหาลัยเกษตรจากเทคโนโลยีเข้ามาให้ความรู้เราต้องดูแลเรื่องของตรงนี้ให้เขานะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการใช้ น้ำตาลที่ผลิตเอทานอลนะครับจากอ้อยจากมันสำปะหลังและขณะนี้ก็มีข่าวว่าคน แอบเอาลักลอบมันสำปะหลังเข้ามาในราคาถูก แล้วก็มาผลิตน้ำตาล ผิด เอทานอลก็เป็นซึ่งต้องต้องฝากรัฐบาลต้องไปดูนะครับในตามชายแดนขณะนี้มีคนร้องเรียนมาแล้วซึ่งจะต้องกันช่วยกันดูแลนะครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยคณะ เชื่อว่าคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะได้ตั้งขึ้นเนี่ยทุกคนเนี่ยหวังเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเกษตรกรจริงๆแล้วก็หวังว่ารัฐบาลโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีท่านสุริยะซึ่งดูแลและเป็นเจ้าของที่เสนอเรื่องนี้กับกรรมาธิการเราจะต้องคำนึงถึงว่าเกษตรกรต้องอยู่ได้นะครับอย่าให้เขาจนซ้ำซากอย่าให้ต้องรัฐบาลต้องมาช่วยเป็น ทีละครั้งทีละครั้งที่ไม่ยั่งยืนอยากให้เขายั่งยืนแล้วก็เป็นประโยชน์ตลอดไปขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ